MOE Safety Center ครั้งที่ 8 จังหวัดสระแก้ว นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสร้างการรับรู้การเข้าถึงระบบมาตรฐานความปลอดภัยของสถานศึกษา MOE Safety Center ณ โรงเรียนสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนายสุทธิชัยจรุนเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวอรพินเพชรทัศน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.อัมพรพินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.สุเทพแก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ หัวหน้าส่วนราชการ รวมทั้งผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง สพฐ.ได้จัดกิจกรรมสร้างการรับรู้การเข้าถึงระบบมาตรฐานความปลอดภัยของสถานศึกษา MOE Safety Center ในระดับภูมิภาค 8 จังหวัด ซึ่งจังหวัดสระแก้วเป็นครั้งที่ 8 โดยมีกิจกรรมภาพยนตร์สั้น สะท้อนเรื่องราวของปัญหา ตัวอย่างในการแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัยของสถานศึกษา กิจกรรมสาธิตมาตรการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาของโรงเรียนในเขตพื้นที่แนวชายแดนจากโรงเรียนสระแก้ว รวมถึงมีศิลปินดารามาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งดร.อัมพรพินะสาได้กล่าวว่า สพฐ.ได้สร้างระบบดูแลความปลอดภัยแอปพลิเคชัน MOE Safety Center ที่จะเป็นช่องทางการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม โดยนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วย เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว และเชื่อมโยงกับศูนย์ความปลอดภัยของกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมได้จัดอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเข้าใจในการใช้งานแอปพลิเคชัน เพื่อให้นักเรียน พ่อแม่ผู้ปกครองเกิดความสบายใจและความมั่นใจต่อสถานศึกษา ว่าสามารถดูแลนักเรียนให้มีความปลอดภัยได้อย่างแท้จริง